ไตระยะ สาม มาเป็นระยะ หนึ่ง ได้เพียงทำ ห้า สิ่งนี้ครับตามงานวิจัย ข้อแรกนะครับต้องปรับพฤติกรรมการทานโปรตีน อย่างโปรตีนเนื้อแดงหรือว่าเนื้อสัตว์แปรรูปควรเลี่ยง มาเป็นโปรตีนที่สีขาวขึ้น อย่างโปรตีนเนื้อปลาและก็โปรตีนจากไข่ขาว อันที่สองนะครับต้องทานน้ำให้ได้เยอะๆสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคไตระยะ หนึ่งถึงสี่ ทานน้ำให้ได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรต่อวัน ส่วนคนที่ป่วยเป็นโรคไตระยะ ห้า ก็ทานน้ำตามคำแนะนำของแพทย์นะเพราะว่าเราถูกล้างไตแล้ว อันที่สามนะครับต้องออกกำลังกายให้ได้ หนึ่ง วัน สามสิบ นาที แล้วก็สะสมให้ได้หนึ่ง week นะครับหรือว่า หนึ่ง สัปดาห์ให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที อันที่สี่นะครับนอนให้ได้ต่อเนื่อง เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน อันที่ห้าสำคัญมากก็คือต้องรักษาระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็รักษาระดับความดันสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน แล้วก็โรคความดัน อันนี้นะครับก็สามารถปรับไตจากระยะ สาม มาเป็นระยะ หนึ่ง ได้ เคสจริงจากลูกค้านะครับที่ปรับพฤติกรรมตาม ห้า ข้อนี้ แล้วก็ทานโปรตีนไข่ขาวเสริม สามารถนะครับมีค่า จี เอฟ อาร์ จาก สี่สิบห้า ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบห้า ได้ อันนี้เป็นเคสจริงเลยนะ เราไม่ได้มาไก่กาโกหกนะครับ